สวัสดีครับ สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ขับของคนมีฝันนะครับ ผมไอ้ก้องจำนำรถยนต์บ้านที่ดิน พบกันอีกครั้งแล้วนะครับ ในช่วงเรื่องราวของการแบ่งปันสาระดีๆนะครับ เขาถึงได้บอกว่าเราควรฝึกฝันก่อนฝึกฝน เพราะเป็นห่วงคนที่ทำธุรกิจทั้งหลายที่ประสบปัญหากับภาวะทางการเงินมากมาย เพราะไปฝึกฝนก่อนฝึกฝันมันสวนทางกันนะครับ อาจจะมีสอดแทรกเรื่องราวของวิธีคิดการทำธุรกิจเทคนิคเล็กๆน้อยๆที่เพิ่มความฉลาดทางการเงินให้กับเราไปบ้างนะครับ วันนี้ก็เข้าสู่หัวข้อในเรื่องของเรื่องกรณีที่เราไปทำจำนองหรือว่าขายฝากไว้แล้วนายทุนไม่
这次我真的睡着了。
ต่อสัญญาให้เราจะทำอย่างไรดี เพราะหลายๆคนก็โทรมาปรึกษาก็มีปัญหาปวดหัวมากมาย ก็คือคนที่โทรมาครับเขามีปัญหาที่เขาหาทางออกไม่เจอนะครับ จริงๆแล้วทุกอย่างมีทางออกก็ยินดีให้คำปรึกษา มีอะไรก็ทักมาตามเบอร์ที่จะแจ้งให้ไปนะครับ คิดว่าเป็นพี่เป็นน้องกันเล่าสู่กันฟัง มีอะไรช่วยกันได้ก็ช่วยๆกันนะครับ ก็ปัญหาก็จะมีอยู่ไม่กี่สาเหตุนะครับ สาเหตุหนึ่งก็คือเมื่อครบสัญญาแล้วนายทุนไม่ต่อสัญญาให้ขึ้นอยู่กับว่าเรานั้นไปทำจำนองหรือว่าขายฝาก หรือว่าเราไปเจอกลุ่มนายทุนแบบไหน บางทีเราไปเจอนายทุนที่สมัครเล่น เห็นคนอื่นทำแล้วได้ดอกเบี้ย รู้สึกว่ามันดี อยากมาทำบ้าง ไม่ได้จริงจัง ไม่ได้เป็นมืออาชีพ แล้วทำทำไปถึงจุดจุดหนึ่ง ลูกค้าอาจจะไม่จ่ายดอกบ้าง หรือว่าจ่ายไม่ดีบ้าง เก็บดอกยากบ้าง ไม่ได้จริงจัง ก็อยากได้ต้นคืนแล้วอีกส่วนหนึ่งก็คือบางคนก็มือสมัครเล่น ทำทำทำไป เห็นอย่างอื่นดีกว่า ก็อยากจะถอนทุนเพื่อที่จะไปทำธุรกิจอย่างอื่นต่อนะครับ ก็จะมีอยู่คร่าวๆอยู่ สองสาม สาเหตุขึ้นอยู่กับว่าเราไปเจอในทุนกลุ่มไหนแบบไหน บางทีก็ไปเจอกลุ่มนายทุนที่อยากได้ที่ตั้งแต่เบื้องต้นเห็นที่เราสวยทำเลดี ทั้งๆที่เราก็เอาเงินแค่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ กลับไปทำสัญญาในเรื่องราวของคำว่าขายฝากให้กับเรา ก็พยายามที่จะบีบทุกวิถีทางเพื่อที่จะ ไม่ต่อสัญญาให้จริงๆแล้วเราไม่ต้องไปกังวลตรงนั้นเราไม่ได้เสียเปรียบอะไรเลยเพราะคำว่าขายฝากถึงจะหลุดแล้วหกเดือนเราก็มีโอกาสที่จะไปช้อนซื้อคืนได้ในระยะเวลา ที่กฎหมายใหม่เป็นออกมาแล้วก็ไม่เสียดอก แต่สิ่งหนึ่งก็คือเราอาจจะกังวล เพราะความไม่รู้ เพราะฉะนั้นความรู้ทำให้คนหายความกังวลได้นะครับ ก่อนที่นายทุนเขาจะไม่ต่อสัญญานะครับเขาควรแจ้งเราก่อนล่วงหน้าสามเดือนห้าเดือน เราจะได้ไปติดต่อหานายทุนท่านอื่นเพื่อที่จะมาขยายเวลาต่อได้หรือไม่เราก็อาจจะมีเงินก้อน จากการไปกู้อย่างอื่นธกสบ้างเปียแชร์บ้างขายทรัพย์สินต้องอื่นบ้างเพื่อที่จะเอามาตัด ต้นรวมดอกที่เราวางไว้กับนายทุนเดิม อันนี้อีกทางหนึ่งอีกทางหนึ่งเราก็ ต้องหานายทุนใหม่เพื่อที่จะมาขยาย เวลาหรือว่าขยายสัญญา กับนายทุนเดิม พอนายทุนเดิมเขาบอกเขาก็ยืนยันแล้วว่าเขาไม่ขยายเวลาไม่ต่อสัญญาให้ ด้วยเหตุผลต่างๆนานาที่เขาจะสรรหามากล่าวอ้าง เราก็จะได้มีเวลาสามเดือนห้าเดือนนี่แหละเป็นเวลาพอเหมาะพอควรที่ เราจะไปหานายทุนเจ้าใหม่เพื่อที่จะมาขยายเวลาต่อแต่เราต้องยอมรับสภาพว่าเราจะต้องเสียค่าเปิดใหม่ค่าภาษีขายฝากใหม่ค่าดอกล่วงหน้าใหม่ เป็นสิ่งที่เรา ไม่คิดว่ามันจะต้องเสียซ้ำเสียซ้อน เพราะฉะนั้นสิ่งที่เป็นห่วงก็คือคน ขยันนี่แหละครับเพราะคนที่ขยันเนี่ยมักจะเป็นหนี้มากกว่าคนไม่ขยันเพราะคนไม่ขยันนี่แหละเขาไม่ค่อยคิดอะไรไม่ได้ทำอะไร คนที่ขยัน ก็มักจะหาโน่นหานี่ ทำสุดท้ายโน่นหายก็จะเหลือแต่หนี้ ก็ ระดับหนึ่ง ก็คือเรานะครับดูซิว่าเราจะเคลียร์ นายทุนอย่างเงี้ยคืนเขาได้อย่างไร สองก็ดูซิว่าเราจะหานายทุนใหม่มารับต่อได้อย่างไร แต่ถ้าเราไปเอาเขามาแค่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เราเขาบอกยกเลิกสัญญาไม่ต้องกลัวอันนี้สามารถไปต่อได้แต่ถ้าเราไปเอาเขามาที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว ก็เป็นวงเงินที่ค่อนข้างสูง โอกาสที่เราจะหานายทุนใหม่มารับต่อค่อนข้างจะยาก เพราะมันเต็มเพดาน นะครับ สี่สิบห้าถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ค่อนข้างยากเพราะก่อนที่ เราจะกู้อะไรต่างๆเราต้องคิดให้รอบคอบ นะครับ คิดหาทางออกของ วันที่จะคืนไว้ก่อนแล้วด้วย เมื่อเราทำหนึ่งแล้วสองแล้วนะครับอ่ะดูซิสามจะทำยังไงต่อสมมติว่าหาคนรับต่อไม่ได้แล้ว เราไม่รู้จะเอาเงินต้นที่ไหนไปคืนเขาแล้ว อ่ะมีวิธีหนึ่งที่จะ แนะให้เพราะปัจจุบันนี้แบงก์มีโครงการ ที่ปิดหนี้ทุกทางแล้วก็รับขายฝากของคนที่ติดคำว่าขายฝาก เพราะคำว่าขายฝากของกลุ่มนายทุนเนี่ยจะรับแค่ สี่สิบห้าถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่เกิน ห้าสิบห้า แต่แบงค์เนี่ยปกติเวลาเขารับแม้กระทั่งจำนองเขาก็ให้ถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่เขาก็มีเงื่อนไข ที่มากกว่ากลุ่มบุคคล แต่ก็เป็นโอกาสดีนะครับผมว่าเป็นตัวช่วยที่ดีช่วยเหลือคนที่ติดขายฝาก แต่เขามีเงื่อนไขอยู่ว่าเขาจะปิดหนี้ทุกอย่างให้ ไม่ว่าจะเป็นบัตรเครดิตปิดรถให้เป็นหนี้แล้วก็มาเป็นหนี้กับเขาทางเดียว โดยที่ สมมุติว่าเรารับขายฝากอยู่เราอาจจะไม่ได้ทำงานประจำเครดิตเราอาจจะเสีย เพราะเวลาขายฝากกับทางกลุ่ม ทุนบุคคลเนี่ยมันไม่ต้องดูเรื่องราวของเครดิต เช่นแบ็คลิสต์บูโร แล้วก็ statement นะครับแต่แบงค์เขาจะดูองค์พวกนี้เป็นองค์ประกอบ เขาจะให้โอกาส รับ กลุ่มคนที่ติดขายฝากแต่เขาจะเพิ่มก็คือหาลูก ก็เรียกว่าที่ ยังไม่จำเป็นต้องโอนชื่อเป็นของลูก ที่ทางสายเลือด ที่ทำงานประจำดีแล้วมากู้ร่วม นี่คือข้อดีของแบงก์ปัจจุบันเนี้ย ถ้ามีโอกาสลองไปติดต่อได้แบงก์ใกล้ๆบ้านท่านไทยพาณิชย์อะไรต่างๆเนี่ยมีอยู่หลายสาขาถ้าติดต่อไม่ได้ทักมาเพราะผมก็ดีลกับแบงก์อยู่บ้าง เมื่อเรารู้แบบนี้แล้วเราจะได้เตรียมตัวถูกอย่างน้อยสามเดือนห้าเดือนเนี่ยยังมีเวลาทันนะครับ ไปดูซิว่าลูกเราเนี่ยติดเครดิตอะไรไหมแต่ถ้าลูกเราทำงานสักสามปีห้าปีเนี่ยเครดิตยังสดๆสวยๆสามารถที่จะปลดล็อก กับนายทุนกลุ่มที่เราไปวางขายฝากไว้ได้นี่คือข้อดีก็ยังชื่นชมแบงค์เขาหาทางออกให้กับประชาชนเพราะเมื่อก่อนนี้แบงค์ไม่มีโปรเจกต์แบบนี้เลย นะครับ อันนี้คือเป็นหนทางที่สามนะครับ และสุดท้ายถ้าเมื่อเรา ทำหนึ่งก็ไม่ได้สองก็ไม่ได้สามก็ไม่ได้แล้วจะทำยังไง เราก็ยังมีเวลาอีกหกเดือนหลังจากที่หลุดไปแล้ว จริงๆแล้วเราก็จ่ายดอกมาดีด้วยซ้ำ กับบุคคลที่เราไปทำขายฝากไว้ แต่ถ้าอันเนี้ยเรามีเปอร์เซ็นต์มี ภาษี ก็คือเราจ่ายดอกดีถ้ามันไม่ได้จริงๆเราก็ต้องไปอาศัย ศูนย์ดำรงธรรมเพื่อไปขอความเป็นธรรมว่า เพราะถ้านายทุนคนนั้นเขาไม่ยอมมาหรือว่าไม่ยอมอย่างเดียวจะไม่ต่อสัญญาไม่อะไรก็ต้องอาศัยกลุ่มศูนย์ดำรงธรรมเพื่อที่จะให้ท่านมาช่วยคุยหน่อย เพื่อจะขยายเวลาต่ออีกสักปีนึง อีกปีนึงเราอาจจะมีทางออกให้ดีมากกว่านี้ อาจจะเป็นเอาเครดิตของลูกมาหรือว่าเราอาจจะหาช่วงจังหวะที่ ขยายเวลาหนึ่งปีเนี่ยขายที่ออกได้หรือว่าได้เงินจากที่ขายที่ตรงอื่นมาเพื่อจะมาโปะตรงนี้ ก็ต้องไปอาศัย ความช่วยเหลือจากศูนย์ดำรงธรรมเพื่อให้มาช่วยคุยกันนะครับอาจจะเกิดมีความเกรงใจกันอยู่บ้างเอื้อเฟื้อเอื้ออาทรกันอยู่บ้างอาจจะต่อชีวิตเราไปได้อีกหนึ่งปีทีเดียว สำหรับคนที่หาทางออกหนึ่งก็แล้วสองก็แล้วสามก็แล้วนะครับไม่ได้แต่ถ้าสุดท้ายน้องก็ได้ไม่ได้สองก็ไม่ได้สามก็ไม่ได้สี่ก็ไม่ได้ เขาไม่ขยายเวลานะครับช่วงนั้น ก็ไม่ใช่ปัญหาของเราแล้วอันนี้ขำๆ <laughs> นะครับเป็นปัญหาของเขาแล้วที่เขาไม่สามารถที่จะให้เราเอาเงินต้นมาคืนได้นะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็คุยกับนายทุนดีๆนะครับหาทางออกร่วมกันว่าหนูพยายามสุดๆแล้วไม่ได้จะทำยังไง ช่วยหนูหน่อยนะต่ออีกสักปีนึงเพราะทุกคนเนี่ย มักจะแพ้ ความอ่อนน้อมถ่อมตนที่เรา พยายามตั้งใจสุดๆนะครับใช้ไม้อ่อนนะครับ อ่อนน้อมถ่อมตนขอความช่วยเหลือ ช่วยเหลือหนูหน่อย หนูพยายามสุดๆแล้วพยายามช่วยเหลือตัวเองแล้ว ประมาณนี้ ก็เขาอาจจะแพ้ความอ่อนน้อมถ่อมตนความจริงใจของเรานะครับขยายเวลาให้เราอีกสักหนึ่งปีหลังจากนั้นเราก็ จะต้อง พยายามช่วยตัวเองให้สุดๆว่าหลังจากนี้เราจะทำยังไงแต่ที่ดีที่สุด พยายามลดต้นกับเขานะครับขอโอกาสลดต้นเราจะได้เบาๆนะครับเพราะสุดท้ายวันที่เราไถ่ออกจริงๆเราจะได้เบาๆขอโอกาสลดต้นเขาทีละห้าหมื่น ห้าหมื่น ห้าหมื่นได้ไหม เพราะ ถ้ากลุ่มไหนที่รับแล้วให้โอกาสให้ลดต้นนะครับถือว่าโชคดีนะครับแต่ถ้าหาคนรับแล้วลดต้นไม่ได้ก็ติดต่อมาผมจะช่วย ได้ครับ ก็เมื่อเรารู้หนทางแบบนี้แล้ว แต่ถ้าสุดท้ายหนึ่ง สอง สาม สี่แล้ว มันไม่ได้จริงๆหรือว่ากรณีหนึ่งสำหรับคนที่หลุดนะครับหลุดแล้วเขาก็ต้อง ไป เขาก็มีวาระให้เราเนี่ย อีกหกเดือนเพื่อที่ จะมีโอกาสไปช้อนซื้อคืนนะครับหาเพื่อนหาญาติแล้วทางสายต่างๆนะไปช้อนซื้อคืนได้ใน กลุ่มต้น รวมดอกที่คงค้างเขาไว้นะครับเขาก็ให้โอกาสครับเขาไม่สามารถที่จะบิดเบือนต่างๆได้เพราะเราอาศัยกระบวนการทางยุติธรรมได้ครับ เขายังให้โอกาส กับคนที่ขายฝากและหลุดไว้นะครับ เราไม่ได้สูญเสียหรือว่า ไม่ได้เสียเปรียบเลยนะครับ เพียงแต่ว่า เราขาดซึ่งความรู้ ความรู้ศึกษาแล้วก็ สรรหาได้นะครับปัจจุบันนี้ นะครับ เป็นไงครับฟังดูแล้วคิดว่าคลิปนี้พอเป็นทางออกให้กับท่านได้บ้างไหมคลายความกังวลได้บ้างไหม ถ้าออกได้ แล้วก็แก้ปัญหาได้ผมก็ดีใจครับเพราะหลายๆคนโทรมาปรึกษาปัญหาต่างๆก็แก้กันไปทีละเปาะทีละเปาะนะครับ ผมดีใจครับที่ทุกคนมีทางออก แล้วก็ เดินต่อของชีวิตได้ ถ้าคิดว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์นะครับเพื่อเป็นกำลังฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำงานครั้งถัดไป ใน YouTube ก็จะมี เงินมีตา แชนแนล นะครับเพจก็จำนำรถยนต์จำนองบ้านที่ดิน สวัสดีครับ